สวัสดีครับพบกับผมกับภูวิช Channel ที วี เอฟ ซี ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการทำการ์ตูนอ่า วิธีทำอย่างไรหรอ ก็คงง่ายมั้ง เดี๋ยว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 กดกดผิดอันกดผิดอัน เมื่อกี้ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีทำการ์ตูนแบบง่ายๆสั้นๆ แบบ มันในหน้าสั้นๆนะครับ ก็วันนี้จะมา ทำการ์ตูน มาสอนทำการ์ตูนสำหรับคนที่อยากทำการ์ตูน ก็ วิธีการทำการ์ตูนขั้นแรกก็คือให้ให้ ให้คุณไปที่แอปอะไรวะ เขียนแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็วิธีทำการ์ตูนก็ไปที่ Play Store Play Store จากนั้นทำการดาวจากนั้นเริ่มทำการเขียนว่า H F I L F I R P A C ก็เนี่ยครับ ถ้าคุณเห็นนี่กดเข้าไป ค้นหาจากนั้นก็เฮ้ยมันอัปเดตว่ะ จากนั้นให้ทำการดาวน์โหลดแอปนี้เพื่อทำการ์ตูนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอัปเดตก่อน ก็ให้คุณให้คุณทำการดาวน์โหลดแอปนี้อันนี้อันนี้ไม่ผมไม่ได้ดาวน์โหลดอันนี้ผมอัปเดตอยู่ ก็ เป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่รูปหมาชนตุ้ม <laughs> ยังจะคราวหน้าจะพัฒนาการทำการ์ตูนให้ดีที่สุด ก็วันนี้ พอคุณดาวน์โหลดแอปนี้เสร็จแล้วให้คุณไปที่แอป แอปนี้ครับ แอปนี้ เมื่อคุณเข้าหน้ามาแบบนี้ครับ คุณจะพบหน้ามา ถ้าคุณต้องการทำการ์ตูนเนี่ย คุณต้องทำการการ์ตูนเนี่ย ไอ้นี่นี่กำลังทำอยู่นานมากดิเชียว ก็ นั่นก็คือ วิธีทำการ์ตูนแรกนั่นก็คือกดไปที่กดบวก กดบวกเป็นรูปบวกจากนั้นให้เราทำการเขียนอะไรก็ได้มั่วกัน จากนั้นคุณก็เลือกประมาณองไอ้นี่ระดับ ไอ้นี่ต้องทำยาวนานหน่อยเนื่องจากมันมันจะที่มันโคตรนานอะ ตึกตึกแต่ถ้าแต่ถ้าใหญ่มันง่ายกว่านี้ก็เลือกคอยแนะนำให้เลือกหนึ่งเลย หรือเลือกสองสามก็ได้ หนึ่งสองสามมันง่าย ขอเลือกหนึ่งแล้วกัน เนี่ยรอมันกลางบันทึกครับ โปรเจกต์ถูกสร้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วคุณเข้ามากูจะเห็นอะไรแบบนี้กระดาษครับ ก็เหมือนกับอีกแอปหนึ่งเลย พอคุณเข้ามาให้คุณทำกะถ้าคุณอยากทำทำการการ์ตูนโดยการกดไปนี้ แต่ถ้าคุณอยากทำไอ้นี่ ก็คุณได้ใช้ใบบรรทัดเนี่ยแหละ ชุบ ชุบ จากนั้นทำการก็เขียนไป เขียนไป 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 ก็ค่าแล้วก็ เขียนอะไรก็ได้ที่ วาดตัวละครอะไรก็ได้ที่คุณอยากวาด จากนั้นก็ถ้าคุณอยากให้ทำยาวนานกว่านี้ ก็ขอแนะนำเลย กดบวก กดบวกหลายครั้งเลย กดบวกหลายครั้งเลย ก็เขาน่าจะทำกับตัวนี้ ถ้าคุณอยากให้มันยาวนานที่สุดก็ขอให้เลือกหนึ่งนาทีครับ ไอ้นี่ผมสั้นๆ เนื่องจากมันง่าย นะครับ พอคุณวาดหน้าแรกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณไปหน้าสองเพื่อทำการวาดต่ออีกครั้ง เมื่อคุณวาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เมื่อคุณวาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ให้ทำการ ถ้าคุณอยากได้มากกว่านี้ก็กดอีกตรงนี้ครับ เพื่อได้ต่อกายนี่ครับ เนี่ย นี่มันจะไม่นี่ครับ นะเห็นไหมครับ เห็นเส้นๆไหมครับ ถ้าอีก เดี๋ยว ที่นี่ครับ มันก็จะ ถ้าคุณวาดทั้งหมดเสร็จแล้วค่อยคุณไปที่นี้ จากนั้นทำการพิมพ์ ก็จากนั้นทำการอะไรก็ได้ เพื่อที่คุณอยากอะไรจะทำอะไรก็ได้ อ่า เนี่ย พอคุณเสร็จแล้ว พอคุณทำการเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป็นดันกดออกซะนั่นอ่ะ เนี่ยให้รอมันก่อนนะครับ รอมันโหลดเสร็จก่อน รอโหลดเสร็จก่อน นี่ครับ เมื่อมันโหลดเสร็จใช่ไหมก็รอมันอีกครั้ง ถ้าคุณ นะ เนี่ยให้คุณเลือกว่าจะนำไปไหน เช่น YouTube Facebook กับ Move Move ปะ ไม่รู้ ไม่รู้ภาษาอังกฤษด้วย ก็ ตอนนี้ก็ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดแอปอยู่ ก็ ก็วันนี้ เพียงแค่นี้ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเลย ก็สำหรับนี่ นี่ลืมบอกปัญหาอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ เมื่อเราทำอย่างเงี้ย ไม่ใช่ชิวชิวชิว ครับดูครับ นานนานเกินครับแป๊บนึงนะครับ ทำอย่างนี้ครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เนี่ยมันมีประสบปัญหาอย่างหนึ่ง ที่คุณยังไม่รู้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับจากนั้นแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าคุณประสบปัญหาอย่างนี้ครับ อ้าวมันไม่ประสบปัญหาเดี๋ยวตอนที่กู อ่า แสดงว่ามันได้วะเดี๋ยวของผมเป็นอะไรวะได้อยู่
ฮัลโหล
โปรแกรมสปีด
ฮะไม่ได้ไปไหนนั่งอยู่นี่ อ่าอยู่ในบ้านเนี่ยคุยมันพูดตัวมันแคสเกมอะไรอยู่ไงของมัน
ก็ตอนนี้ก็ วิ
เอาไป
ก็ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วสำหรับการสร้างการ์ตูนก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน
นั่งอยู่
อ้อยายสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าดูคลิปนี้จบแล้วให้ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่ออยากผมทำต่ออะไรก็ได้ และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ อยากให้ผมมีหนึ่งหมื่น ยอดวิว หรือไม่ก็สามหมื่นวิว เพื่อสมัคร S ทีมงาน โอ เอส นะครับก็ ขอสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดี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 ถุย